สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับใครเอ่ย
แม่หมีกับพี่ตั้น
แล้ววันนี้หนูชวนแม่มาทำอะไรคะ
จะมาชวน reaction เพลงใหม่
ไม่เอา พูดปกติปกติปกติ
มา reaction เพลงใหม่ของ ATLAS ค่ะ
เอ้ยชื่อเพลงอะไรคะ
แกล้งลืม
เออเพลงนี้นะคะก็คือน้องก็กลายเป็นติ่ง ATLAS กับแม่ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วนางก็อัปเดต อุ๊ย ATLAS จะออกเพลงใหม่คุณแม่ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน ก็คือวันนี้เลยออกวันแรกแต่ว่ามันออกมาได้ประมาณ8ชั่วโมงแล้ว แต่เราเพิ่งว่างมาทำ react กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามีอัลบั้มด้วย
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอาตั้งมาเลย
เถอะ ได้มานานแล้วได้รีวิวสักที เดี๋ยวมาดูข้างในก่อน
เออไม่ต้องรีวิวละเอียดเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวแม่พาทำคลิปเปิดกล่องละเอียด
ขอดูนี่นะ
ก็ ซื้อบั้มมาสองบั้มนะ แต่อีกอันนึงแจกไปแล้ว อีกอันนึงก็เก็บไว้แต่ว่ายึดการ์ดไว้หมดนะคะ <laughs> เอาล่ะโอเคคิตันพร้อมยัง
พร้อมแล้วอยู่นู่นเนี่ย
เออพร้อมแล้วเดี๋ยวแม่จะเปิดแล้วนะ
แม่เอาเดี๋ยววางฉากไว้ตรงเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวแม่ดูเองว่ามันวางตรงไหนหมอก <laughs> พร้อมยัง
พอแล้ว
หนึ่งสองสาม
ลองซ้ำ โอ้ยมันต้องเขาเป็นแบบนี้เลย
เอออ้า
เอ้ยเดี๋ยวกองไป
โอ้สีสดใสมาก
ใช่
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่พุ่งโชว์อะไรเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
ดูไม่ทันนะดิ
Boyfriend แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงเลยขอโทษนะ
อะไรของเธอเนี่ยไม่ต้องไปยุ่ง
เดี๋ยวเราจะทำให้มันฉากอ่ะ
เออ ไม่ต้องช่างมัน <laughs> พี่จูไม่ใส่เสื้อ
ทำไมไม่ใส่เสื้อ
ใช่ไหมจริง โอ้พี่เจใส่ถุงมือขัดตัวด้วย
ไม่
โอ้ยโอ้ยหล่อมาก
ตายแล้วแม่
อุ้ยไม่เอาไม่หล่อมาก
ตกลงชอบใคร
เออชอบ คนเรามันก็ต้องมีเมนเป็นพิเศษแหละแต่จริงๆก็ชอบทั้งวง อันนี้นี่เมนเธอ โอ้
นี่ไงยอมทรงผมใหม่สักที
ย ใช่ไหม เนอะพี่งอนน่ารักน่ารักทุกคนเลย อืม โอ้ย
อะไร
ไม่มีอะไร
อะไรเห็นนม
ไม่เห็น เห็น เห็นกล้ามท้องเฉยๆไม่ถึงกับเห็นนมอุ้ย เป็นเด็กเป็นเล็กทะลึ่ง
ไม่เห็นถ่ายใหม่เลยอ่ะ
ไม่ต้องหรอกถ้าถ่ายใหม่มันก็ไม่ใช่ reaction ที่แท้จริงสิ อุ้ยพี่นายเอกมิวสิกเขาสักตรงเป็นสีสีอะน่ารักดีแม่ก็อยากไปสักเหมือนกัน
ไม่อะไม่อยาก
หืม
ไม่อยาก
แม่ไม่ได้ชวนหนูทำแม่อยากทำ
หนูไม่อยากให้แม่ทำอ่ะ
ทำไมแม่ว่าแม่จะไปสักชื่อหนู
I'ma get it. Shouldn't be this hard when they
อ๋อ
yeah, I mean it, let's go.
เท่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 
กับคนที่มันไม่
สีมิวสิกทำสีสวยเนาะจัดจัดแสงจัดไฟดีมากเลยอะ
ลองรักกันดูที Cause you're
พี่ภูมิหวานมาก
ผมก็หวานเกิน
อ๋อ
เข้าไปได้ไหมมันก็คงไม่ยากเท่าไรถึงแม้เธอไม่ค่อย
เกลียดท่าเต้นมากเลย
ถ้าเต้นไหนดึงเสื้อเหรอ
ท่าเต้นดึงเสื้อเออ
<laughs> ทำไม
เออ จริงๆก็ไม่ได้เกลียดไง จริงๆคือชอบอะชอบมากจนอุ๊ยเกลียดอะอะไรอย่างนี้
What you gonna do, girl, I'm coming your way.
เฮ้ยโยเฮ้ยโย
Baby, come on, I'ma make you feel so alive. Don't stop till you feel it in your heart now.
อ๋อพี่แคทพี่แคท
เนี่ ย
Get it, get it on now. Won't stop till I have you in my arms now. Don't stop till we get it on. ลืมเขาไปได้ไหม มันก็คงไม่ยากเท่าไรถึงแม้เธอไม่ค่อยแน่ใจว่ารักของฉันนั้นเป็นยังไง
เออเพลงน่ารักจังเลย
ฟังจนลายตามหมดแล้วเนี่ย
เออ ดูไม่ทันใช่ไหม มันดูแบบมันดูแบบ
ทำให้หนูมันติดตาเลยอ่ะ
จบแล้
เฮ้ยจบไวจังเลยอ่ะ
ว แกงล
เฮ้ยจะไปดูอัลบั้มต่อแล้ว
ืม อ่ะเดี๋ยวก่อนแม่ขอคุยขอถามก่อนหนูคิดว่ายังไงบ้างเพลงนี้
ก็ แต่ว่ามันแบบก็สดใสดีก็น่ารักน่าฟัง
เหรอ
อยากฟังเดี๋ยวถ้าจะนอน
แต่เมื่อกี้เธอบอกว่าลายตาฮะ
แต่มันลายตาแบบว่ามันไวเกินไปไงจนทำให้
มัน ชุบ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 เงี้ยเหรอ
ใช่จนทำให้ดูไม่ทันแบบว่ามันเปลี่ยนไปอะเปลี่ยนมา
อย่างนี้รอบหน้าที่เราดูเราลองเปิดแบบ slow ไหม
สโลยังไงอะ
แบบให้มันช้าลง
สโลอย่างนี้เลย
<laughs> บอกว่าอย่าเอาโปสเตอร์ออกมามันจะยับน้อง
แม่หนูยังไม่ได้ทำยับเลย เราแค่จะดู
เออ เอาการ์ดมาอวดก่อน เดี๋ยวเราจะอวดการ์ดเฉยๆนะ
ได้ค่ะ
สองบั้ม
แม่เดี๋ยวรูปนี้เอามาเป็นสุดท้ายนะ
เนี่ย เออ
จริงๆเราดูไปนานแล้ว
เราซื้อมาสองบั้มใช่ไหมเราได้การ์ดมา
ใช่
หนึ่งสองเราได้การ์ดมา จ้าจ้า นี่
แม่ลืมพี่จูไปเลย
ไม่อันนั้นไม่ได้จากบ้านอันนั้นซื้อมาพิเศษ อันนี้การ์ดขวัญใจน้องตั้นใช่ไหมคะ
เอามา
เดี๋ยวมันจะยับ
มันไม่ยาวมันไม่ใช่กระดาษ
การ์ดน้องแท สนี่ การ์ดใครเอ่ย การ์ดใครเอ่ย
เหมือนแม่ไง
เมนฉันเอง การ์ดพี่จูนะคะ แล้วก็พี่เจษนะคะ ส่วนอันนี้ไปขอซื้อเขามาแบบมันน่าจะเป็นการ์ดสมัยอยู่ค่ายเก่า
แม่เอามา
ซื้อมาตั้ง400นะไปนี้
แม่เหมือนบัตรเลยปี๊บ
โอ้ยโอเคทุกคน
แม่ไม่เอาอยากโชว์ต่อ
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยววันหลังเราว่างๆว่างๆเดี๋ยวแม่จะพาทำคลิปเปิดบั้มเลยนะ
ไม่อะไม่เอา ไม่เอา
โอเคงั้นก็ขอลาไปก่อน แค่นี้แหละ ไม่ต้องงอน
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมอะไรคะ
กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ไม่ต้องฝาก ATLAS สิไม่ใช่ฝากช่องตัวเอง อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ ATLAS แล้วก็พี่ไนท์เมนน้องตั้นด้วยนะคะ บ๊าย <laughs> บาย งอนเหรอ
จะนอนนะเนี่ย
<laughs> บาย ลูกงอนแล้ว